สวัสดีครับ ครัวคุณชิน อร่อยง่ายๆ สไตล์บ้านๆเดี๋ยววันนี้ผมพาไปทำ ต้มปลาใส่ผักขะแยงกินกันครับ ขั้นตอนแรกเอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปต้มครับ ใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อยครับ น้ำเดือดแล้วใส่ปลาลงไปได้เลยครับ วันนี้มาต่างจังหวัดมีชาวบ้านเอาปลามาขายให้นะครับ ตัวเล็กๆแบบนี้ไข่เต็มท้องเลยครับ จากนั้นปิดฝาไว้ครับ อ๋อลืมใส่หอมแดง ใส่หอมแดงไปด้วยนะครับ ปิดฝาให้ปลาสุกเลยนะครับ จากนั้นเปิดฝาออก ถ้าเกิดฟองให้ช้อนฟองออกนะครับ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสครับ น้ำปลาครับ ถ้าใครมีมะเขือเทศก็ใส่มะเขือเทศลงไปด้วยนะครับ พอดีผมไม่มีมะเขือเทศนะครับ จากนั้นใส่น้ำมะขามเปียกลงไปครับ น้ำมะขามเปียกก็ใส่ไปจนกว่าเราจะได้ความเปรี้ยวที่เราพอใจเลยนะครับ บีบมะนาวลงไปนิดนึงครับ ช้อนฟองออกครับ ตามด้วยพริกครับ ชิมดูครับ เดี๋ยวผมจะใส่ผงปรุงรสลงไปนิดนึงครับ จากนั้นใส่ผักขะแยงแล้วก็ผักชีใบเลื่อยลงไปครับ จากนั้นปิดไฟได้เลยนะครับ เท่านี้เสร็จแล้วครับ ต้มปลาใส่ผักขะแยง หรือใครจะใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยก็ได้นะครับ จะจะได้ความกลมกล่อมขึ้นนะครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยทำดูคลิปจบแล้วสามารถทำตามได้เลยนะครับ อร่อยแน่นอน หอมผักขะแยงมากๆเลยครับ นานๆจะได้กินทีนึงนะครับ ต้องออกต่างจังหวัด กลับมาบ้าน เพื่อนๆดูคลิปจบแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ หรือกดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปตักข้าวสวยร้อนๆก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ